คุณกำลังรับฟัง MEA Station Podcast
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MEA Station Podcast สถานีฮิตข่าวฮอตออนไลน์ของชาว MEA ครับ วันนี้มารับหน้าที่ในการบอกเล่าข้อมูลข่าวสารให้แก่เพื่อนพนักงานทุกท่าน โดยผมดีเจเกม กิติศักดิ์จุลศักดิ์ครับ ซึ่งจะมารับหน้าที่ทุกวันพฤหัสบดีครับ โดยในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคม 2564 ครับ เผลอแป๊บเดียวครับ หลังจากปีใหม่ก็เข้าสู่ช่วงปลายเดือนมกราคมกันแล้ว ต้นปีนี้คงเป็นอีกต้นปีหนึ่งนะครับที่อาจจะรู้สึกแปลกๆกันสักหน่อย เพราะด้วยปัจจัยของการแพร่ระบาดของโควิด -19 อาจทำให้รูปแบบการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานครับ ซึ่งเชื่อว่าในเดือนนี้คงมีเพื่อนพนักงานหลายๆท่านเลยนะครับ ที่อาจมีความจำเป็นต้องปฏิบัติงานอยู่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัยนะครับ ในการห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ถ้าเราลองพิจารณาอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ การแพร่ระบาดของโควิด -19 อาจจะไม่ได้มีผลเสียเสมอไป เพราะตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ ถ้าลองสังเกตดูนะครับ จะเห็นได้ว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นปัจจัยที่สำคัญในการช่วยขับเคลื่อนการเป็นองค์กรดิจิทัลให้เกิดขึ้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพราะอะไรน่ะล่ะครับ ผมเชื่อว่าในอดีตครับ น่าจะมีพี่ๆพนักงานหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ในการทำงานผ่านทางระบบออนไลน์ แต่ณปัจจุบันครับ ผมเชื่อมั่นว่าด้วยความสามารถนะครับในการปรับตัวของพวกเราเนี่ยน่าจะเริ่มมีการใช้สื่อออนไลน์ในการทำงานมากยิ่งขึ้น เพราะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับ การทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านระบบไฟฟ้าเพื่อประชาชน ก็ยังคงต้องมีการดำเนินอย่างต่อเนื่องนะครับ และสำหรับตัวช่วยครับที่ทำให้การทำงานที่บ้าน หรือว่าการทำงานในทุกๆที่เนี่ยสามารถเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า ICT ครับ โดยทาง MEA นะครับ เราก็ได้มีการพัฒนานะครับ ระบบ ICT ให้มีความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้น เพื่อรองรับต่อการทำงานที่บ้านนะครับ หรือว่า work from home นั่นเอง โดยในวันนี้ครับผมก็มีคำแนะนำในการเตรียมความพร้อมด้าน ICT ง่ายๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนพนักงานทุกท่านสามารถทำงานที่บ้านได้อย่างราบรื่นครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมีการเตรียมบุคลากรก่อน โดยจะต้องมีการจัดเตรียมบุคลากรที่จะปฏิบัติงานที่บ้านครับ ซึ่งบุคลากรคนดังกล่าว จะต้องมีความรู้แล้วก็อาจจะมีทักษะด้านการใช้อินเทอร์เน็ต ในการปฏิบัติงานนอกสถานที่ด้วยนะครับ โดยจะเป็นหน้าที่ในการพิจารณาของหัวหน้าหน่วยงาน เป็นผู้อนุมัติแล้วก็มอบหมายงานครับ ประเด็นถัดมาก็คือการเตรียมเครื่องหรือว่าอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนพนักงานอาจจะมีการนำเครื่องจากที่ทำงานครับ ไม่ว่าจะเป็น PC หรือว่าโน้ตบุ๊กนำกลับไปทำงานที่บ้าน และอาจจะต้องมีการปรับรูปแบบการสื่อสารนะครับ โดยมีการใช้งานอีเมลมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งเพื่อนพนักงานสามารถใช้อีเมลได้ทุกที่เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เฉพาะที่ทำการเท่านั้น โดยสามารถเข้าผ่านทางเว็บเมลได้ครับ ที่ลิงก์ https://meawebmail.mea.or.th ครับ นอกจากนี้นะครับก็อาจจะมีตำแหน่งงานหรือว่าภาระหน้าที่โดยเฉพาะที่มีความจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อเข้าระบบกับทาง MEA ครับ ยกตัวอย่างเช่น ระบบ SAP ระบบ GIS หรือว่า Call Center ตรงนี้ก็สบายใจได้ครับสำหรับตำแหน่งงานที่มีความจำเป็นจะต้องใช้โปรแกรมดังกล่าว ทางฝ่าย IT ของเราครับ ก็ได้ดำเนินการจัดทำ VPN หรือว่าการเชื่อมต่อระบบนะครับ ให้เพื่อนพนักงานในตำแหน่งนั้นๆ สามารถเข้าสู่ระบบงาน MEA ได้ทุกที่ทุกเวลานอกสถานที่ครับ ถัดมาก็คือขณะปฏิบัติงานที่บ้านนะครับ ในกรณีที่เกิดปัญหาด้านการสื่อสารหรือว่า ICT ทางสาย IT ของเราครับ ก็ได้มีการจัดตั้ง MEA ICT Contact Center ขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ให้บริการแก่เพื่อนพนักงานทุกท่าน ให้สามารถเชื่อมต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ราบรื่นครับ โดยหากเพื่อนพนักงานท่านใดครับที่พบปัญหาในการใช้งาน ICT ก็สามารถติดต่อได้ง่ายๆ ผ่านทางโทรศัพท์ 02 877 5200 ต่อ 4888 นะครับ แต่ถ้าหากใครที่ปฏิบัติงานที่ทำงานก็ยกหูกดไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 713 4888 ก็ได้เช่นเดียวกันครับ และสุดท้ายหลังจากที่สถานการณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ก็จะต้องกลับมาทำงานต่อที่ MEA นะครับ โดยเพื่อนพนักงานสามารถนำเครื่องคอมพิวเตอร์ PC หรือว่าโน้ตบุ๊กนำกลับมาใช้งานได้ตามปกติ และแจ้งให้หัวหน้าหน่วยงานได้รับทราบเท่านั้นเองครับ ประเด็นถัดมานะครับก็ยังสืบเนื่องจากกรณีการแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่นะครับ โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ทางดีเจน้องการครับ ได้เล่าถึงการปรับนโยบายการให้บริการผู้ป่วยนะครับในงานต่างๆของฝ่ายการแพทย์ เพื่อความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งบุคลากรทางการแพทย์เอง แล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการด้วยนะครับ โดยงานที่น้องการเล่าไปแล้วก็จะประกอบไปด้วยงานผู้ป่วยนอก งานบริการรับส่งยา งานสถานพยาบาลเขตต่างๆนะครับ รวมไปถึงงานทันตกรรมครับ โดยเพื่อนพนักงานสามารถรับฟังย้อนหลังได้นะครับที่ YouTube Channel MEA Multimedia หรือจะคลิกเข้าไปที่ Line Official Account @MEA Family ก็ได้ครับ แต่วันนี้ครับผมก็จะมี การปรับนโยบายการให้บริการเพิ่มเติมจากฝ่ายการแพทย์นะครับ นั่นก็คือในส่วนของงานผ่าตัด โดยทางฝ่ายการแพทย์ครับ ก็มีความจำเป็นจะต้องงดทำหัตถการต่างๆนะครับสำหรับงานผ่าตัด ยกเว้นกรณีฉุกเฉินเท่านั้น โดยผู้ป่วยฉุกเฉินจะต้องมีการส่งตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ก่อนเข้ารับบริการด้วยนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง และอีกงานหนึ่งก็คืองานกายภาพบำบัดนะครับ โดยทางฝ่ายการแพทย์มีความจำเป็นจะต้องรับเฉพาะกลุ่มผู้ป่วย ที่มีความจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาก่อนเท่านั้น ประกอบไปด้วย ผู้ป่วยที่อยู่ในช่วงเวลาทองของการฟื้นฟูสมรรถภาพครับ เช่น ผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกเป็นต้น และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ป่วยโรคกระดูกและกล้ามเนื้อที่มีอาการปวดมาก รบกวนต่อการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับสำหรับผู้ที่มีอาการเกี่ยวกับจะต้องเข้ารับบริการทางกายภาพบำบัดอื่นๆนะครับ อาจจะต้องพักไปก่อนนะครับ ตั้งแต่บัดนี้จนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน หากท่านมีข้อสงสัยนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ในส่วนของงานผ่าตัดครับ ก็ติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022425037 และงานกายภาพบำบัด โทรติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022425057 ครับ เอาละครับ หลังจากที่รับฟังข้อมูลข่าวสารดีๆกันไปแล้ว ต่อไปก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง CSR Variety
CPU CPR CSR ถูกแล้ว CSR Variety เอาปรบมือ
เปิดศักราชใหม่นะครับกับ CSR Variety ปีพ.ศ. 2564 ครับ เมื่อในปีที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับมาตรฐาน ISO 26000 ครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานด้านความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อม ซึ่ง ISO 26000 นะครับ ก็ประกอบไปด้วย 7 หัวข้อง่ายๆครับ ได้แก่ธรรมาภิบาล สิทธิมนุษยชน การปฏิบัติด้านแรงงาน สิ่งแวดล้อม การปฏิบัติที่เป็นธรรม ประเด็นด้านผู้บริโภค และการมีส่วนร่วมของชุมชนและการพัฒนาชุมชนนะครับ และต้นปีดีๆแบบนี้ครับ เราก็จะเริ่มการพูดคุยเกี่ยวกับมาตรฐาน ISO 26000 ครับ ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน สำหรับสิทธิมนุษยชนนะครับ ก็มีความหมายง่ายๆก็คือ สิทธิในความเป็นมนุษย์ของเรานะครับ ซึ่งเป็นสิทธิตามธรรมชาติที่ติดตัวมนุษย์ทุกคนมาตั้งแต่กำเนิด โดยไม่เลือกว่าคนผู้นั้นนะครับ จะมีเชื้อชาติ ถิ่นกำเนิด สีผิว ศาสนา ภาษา หรือจะมีสถานภาพทางเศรษฐกิจ การเมือง และก็สังคมแบบใด เอาจริงๆครับในชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะครับ ล้วนเกี่ยวข้องกับประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนทั้งนั้นเลยครับ โดยเฉพาะสิทธิขั้นพื้นฐานของการใช้ชีวิตนะครับ ไปจนกระทั่งสิทธิในฐานะที่เป็นพลเมืองของประเทศ ยกตัวอย่างเช่นครับ เรามีสิทธิ์ที่จะพักอาศัยอยู่ในบ้าน เรามีสิทธิ์ที่จะรับประทานอาหาร ไปเข้ารับการรักษานะครับ ซื้อยารักษาโรค เข้าเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนเรามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยไม่ถูกทำร้ายครับ แล้วก็เติบโตเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และพูดถึงสิทธิความเป็นพลเมืองของประเทศนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมนะครับ มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดกว้างด้วย อย่างไรก็ตามครับที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นสิทธิที่เราพึงกระทำได้ แต่สิ่งสำคัญที่พวกเราทุกคนควรจะรู้นะครับ ก็คือพวกเราควรจะรักษาสิทธิของตนเองเอาไว้ และในขณะเดียวกันก็ไม่ควรไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นพวกเราชาว MEA ทุกคนนะครับ ต้องพยายามทบทวนครับว่าเรากำลังปฏิบัติตนละเมิดสิทธิของผู้อื่นหรือไม่ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ อย่างเช่นในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ เราได้มีการโพสต์เรื่องราวที่ผิดกฎหมาย หรือว่ากำลังบูลลี่คนอื่นหรือเปล่า เช่น การโพสต์ด่า การกล่าวหมิ่นประมาทผู้อื่นนะครับ หรือแม้กระทั่งการใช้สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ ที่มีการใช้แรงงานอย่างผิดกฎหมาย ทั้งหมดนี้ครับถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งสิ้นครับ ดังนั้นพวกเราชาว MEA นะครับ ก็ควรให้ความระมัดระวังในทุกๆการกระทำที่อาจจะไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นได้ สุดท้ายนี้ครับก็อยากจะฝากให้พวกเราทุกคนนะครับรู้จักรักษาสิทธิของตนเองและที่สำคัญจะต้องไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นด้วยนะครับและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับกับเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในช่วง CSR Variety ครับฟังจบแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามชิงรางวัลกับฝ่ายกิจการสังคมและสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ผม DJ เกมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ